หุ้นไทยอีกสักหน่อยในช่วงนี้นะคะ ความเคลื่อนไหวเนี่ยยังคงสามารถบวกต่อได้ แต่ในช่วงที่ต่างชาติเขาจะหยุดยาว เราจะปรับพอร์ต ปรับกลยุทธ์อย่างไรกันดีนะคะ ในตลาดหุ้นไทยรวมถึงตลาด tfex นะคะ ตลาดอนุพันธ์ ซึ่งตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยค่ะ กับคุณวรุตรุ่งขำนะคะ จาก YLG Bullion and Futures ค่ะ อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรุตค่ะ
สวัสดีครับคุณอิงครับ
ค่ะ ก็วันนี้ Christmas Eve นะคะ ไม่มีซานตาคลอสมาให้ของขวัญอะไรเลยนะคะ <laughs> ดูนิ่งๆนะคะ แล้วก็น่าจะรอผลปัจจัยกดดันเนี่ยหลักๆแล้วน่าจะไปรอผลประชุมจากสบควันนี้ด้วยหรือเปล่า
ครับ
นักลงทุนจะต้องเตรียมตัว ใช้ กำลังวิทยายุทธยังไงบ้างคะ สำหรับวันนี้ในตลาดอนุพันธ์ค่ะ
ครับเอ่ออย่างแรกเลยนะครับต้องบอกว่าตัวตลาดอนุพันธ์นะครับแม้ว่าจะมีลักษณะของการพักฐานหรือมีแรงขายสลับกลับลงมาในช่วงต้นสัปดาห์ครับคุณอิง
ค่ะ
แต่เราเริ่มเห็นจังหวะของการดิดตัวกลับแล้วก็การฟื้นตัวได้ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องยอมรับว่าทิศทางเม็ดเงินจากฟันโฟหรือนักลงทุนต่างชาติยังคงมีสัญญาณของการกลับเข้ามาพยุงในส่วนของดัชนีตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องจับตาดู ประเด็นเกี่ยวกับทิศทางของฟันโฟหรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติครับถ้ายังคงมีสัญญาณของการไหลเข้าแล้วก็ยังคงพยุงดัชนีตลาดหุ้นของเราได้อยู่นะก็อาจจะทำให้ดัชนีตลาด เซ็ต ห้าสิบ Index Future ของเรามีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็พักฐานลงไปได้ไม่ไกลครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับเราเริ่มเห็นแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงนะครับแล้วก็เริ่มกลับมาขายสุทธิในฝั่งตลาด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
tfex หลังจากซื้อต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เอ่อโดยนักลงทุนในฝั่งตลาด tfex วันนี้มีลักษณะของการขายสุทธิ แปดร้อยสามสิบเก้า สัญญานะครับแล้วก็กลุ่มสถาบันก็ขายสุทธิเล็กน้อยประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสอง สัญญาครับขณะที่นักลงทุนในฝั่งตลาดหุ้นกลับมาขายสุทธิในกลุ่มนักลงทุนต่างชาติ เจ็ดร้อย ห้าจุดห้าแปด ล้านบาทแล้วก็สถาบันเนี่ยขายสุทธิในฝั่งตลาดหุ้น หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้างสอดคล้องครับว่า มีแรงขายจากกลุ่มนักลงทุนในฝั่งของ ตลาดทั้งตลาดล่วงหน้าแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดอนุพันธ์นะครับแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยยังถือว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นประเด็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้แม้ว่าในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในบ้านเราในช่วงเช้าวันนี้จะมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐวันนี้ที่ปิดบวกได้ตามตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียที่ขยับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างนะครับ
อืม ค่ะ อืม
รวมทั้งราคาน้ำมันดิบที่ดีดตัวกลับขึ้นมา
ค่ะ
ก็ทำให้การฟื้นตัวของตัวซีรีส์ Z เนี่ยเป็นไปอย่างจำกัดนะครับ ประกอบกับนักลงทุนแม้ว่าจะคาดการณ์นะครับว่าการแถลงการณ์ของสบส.จะมีการประกาศไม่ได้มีการล็อกดาวน์ทั่วประเทศ แต่สิ่งที่นักลงทุนจับตาก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในประเทศนะครับ
อืม
ว่าจะมีจำนวนยอดผู้ติดเชื้อเป็นคนไทย ในระดับใด แล้วก็เป็นแรงงานต่างชาติในระดับใดนะครับ ถ้าสถานการณ์การติดเชื้อภายในประเทศ ในส่วนของผู้ติดเชื้อเฉพาะคนไทยนะครับ ไม่ได้ขยายวงกว้าง
อืม
หรือว่าไม่ได้มีจำนวนของคนไทยติดเชื้อมากนัก เรามองว่าประเด็นดังกล่าวก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ไม่ได้กดดันดัชนีมากนัก แต่ถ้าเป็นในลักษณะของตรงกันข้ามนะครับ ยอดผู้ติดเชื้อในกลุ่มแรงงานต่างด้าวยังคงเพิ่มขึ้นอย่างน่าวิตกกังวล รวมทั้งในส่วนของคนไทยเองที่ได้รับการแพร่เชื้อจากแรงงานต่างด้าวนะครับ
ค่ะ
ก็มีกำ
ค่ะ
มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็จำนวนจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เอ่อยังคงมีสัญญาณของการคุมเข้มหรือว่าเป็นลักษณะของการล็อกดาวน์นะครับ
ค่ะ
แนวโน้มดังกล่าวก็อาจจะทำให้ตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เนี่ย Futures เนี่ยมีสัญญาณของการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงได้ครับ ในในระยะสั้นครับคุณอิง
ค่ะ
เราอยากให้จับตาดูการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของตัว
อืม
Series Z เอส ห้าสิบ แซด สองสิบ นะครับ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยประเมินแนวรับไว้ที่ระดับ แปดเจ็ดสอง ซึ่งเป็นฐานของตัว Series Z ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะครับ
อืม
ถ้าปัจจัยลบไม่ได้มากนัก แล้วก็ยังมีแรงซื้อจากฟันโฟหรือนักลงทุนต่างชาติเข้ามาพยุงอยู่นะครับ
ค่ะ
ระดับดังกล่าวก็น่าจะเห็นจังหวะการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของดัชนีได้ ส่วนหนึ่งต้องบอกว่ารอบที่ผ่านมาที่ดัชนีทิ้งตัวหรือ
ค่ะ
panic ลงมาแรงๆ หกสิบห้า จุดนะครับแนวรับระดับ แปดเจ็ดแปด ก็เป็นทำหน้าที่ได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ ก็มีจังหวะของการ
ค่ะ
rebound แล้วก็การฟื้นตัวขึ้น ทั้งนี้เนี่ยโซน แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดสอง เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ต้องจับตา แต่ว่าถ้าปัจจัยลบยังคงกดดันอยู่ประกอบกับแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติเริ่มชะลอตัวลงในช่วงปลายปีหลังจากช่วงคริสต์มาสอีฟคริสต์มาสถัดไปเนี่ยกองทุนขนาดใหญ่อาจจะพยายามลดหรือปิด
ค่ะ อืม ค่ะ
position หรือไม่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการลงทุนแล้วนะครับ
โอ้
ก็อาจจะทำให้แรงซื้อจาก
ค่ะ
fund flow ชะลอตัวลง ประเด็นดังกล่าวอาจจะทำให้ไม่ได้มีแรงซื้อหรือแรงหนุนจากเม็ดเงินของนักลงทุนต่างชาตินะครับ
ค่ะ
YLG ก็เลยมองรับสำคัญถัดไปที่ระดับ เก้าร้อยหกสิบ จุด ซึ่ง แนวระดับเก้าเอ่อ
แปดร้อยหกสิบ
โทษครับ แปดร้อยหกสิบ จุด
<chuckles> ค่ะ
ถ้า แปดหกศูนย์ ไม่หลุดจริงๆเนี่ยก็มีลุ้นครับที่ตัวดัชนี
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ Index Future จะสามารถทรงตัว แล้วก็แกว่งตัวรักษาระดับในระดับสูงเอาไว้ได้
อืม
แล้วก็น่าจะสร้างฐานหรือพยายามไซด์เวย์ออกด้านข้าง เพื่อเป็นลักษณะของการสะสมกำลังหรือสะสมแรงซื้อนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นในโซน แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดสอง แล้วก็ แปดหกศูนย์ ใครที่ขายเอาไว้อาจจะเป็นจุดที่พิจารณาในส่วนของการเข้าซื้อคืนนะครับ
ค่ะ
เอ่อ แต่ว่าถ้าอยากถ้าอยากจะเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นนะครับ เรายังมองว่าหากวันนี้เองตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future ตัว Series Z มีสัญญาณของการ
ค่ะ
rebound หรือฟื้นตัวขึ้นตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ
อืม
ในโซนตั้งแต่ เก้าร้อย ถึงระดับ เก้าร้อยเจ็ด จุด ถ้าไม่ผ่านก็สามารถเสี่ยงเปิดสถานะขายได้นะครับ
ค่ะ อืม
โดย Stop Loss หรือตัดขาดทุนที่แนวต้านระดับ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จุด ทางนี้เนี่ยก็ยังเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
เล่นสั้นจากการแกว่งตัวในลักษณะของการพักฐานหรือการอ่อนตัวลง เพราะว่าเพราะว่าต้องยอมรับครับคุณอิงว่าการระบาดของไวรัสโควิด
อืม อืม
สิบเก้า ณ ปัจจุบันเนี่ยยังคงยากต่อการประเมิน
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยแม้ว่าสถานการณ์การระบาดจะไม่ได้มีมาตรการการคุมเข้มจากทางสบสออกมาในระยะเวลาอันใกล้นะครับ แต่ถ้าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อมีการกระจายไปยังจังหวัดต่างๆ
อืม
แล้วก็ในส่วนของเอ่อ การปกครองในแต่ละจังหวัดหรือการปกครองแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีการออกมาตรการมาคุมเข้มหรือว่าล็อกดาวน์เป็นจังหวัดจังหวัดไปนะครับ ก็อาจจะส่งผลเชิงลบต่อผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน
อืม
แล้วก็อาจจะสร้างมุมมองหรือแนวโน้มเชิงลบต่อทิศทางตลาดหุ้นแล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ในบ้านเราได้เหมือนกัน ประเด็นดังกล่าวก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ปรับเข้ามากดดัน
อืม ค่ะ
การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ปัจจัยภายนอกประเทศนะครับที่อาจจะต้องจับตาดูเกี่ยวกับตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับก็อาจจะต้องจับตาดู
ค่ะ
การอนุมัติมาตรการเกี่ยวกับวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังแม้ว่าตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เองจะออกมาแสดงท่าที
อืม
ที่ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขแล้วก็รายละเอียดหรือว่าวงเงินนะครับ
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ในส่วนของตัว สภาผู้แทนราษฎรโดยนางแนนซี่โพลิซีนะครับก็ยังแสดงท่าทีว่า
ค่ะ
เธอก็พร้อมที่จะมีการปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขหรือว่านำในส่วนของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังไปปรับเปลี่ยนนะครับซึ่งท่าทีของตัวพรรคเดโมแครตซึ่งอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับตัวประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่พยายามจะคลอดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางการคลังออกมาให้ได้นะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะส่งผลให้ทิศทางตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐ รวมทั้งตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยมีสัญญาณที่ยังคงรักษาระดับหรือว่าทรงตัวอยู่ในระดับสูงเอาไว้ได้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกตัวหนึ่งที่สร้างความหวังหรือว่าสร้างแรงหนุนที่ยังคงพยุงในส่วนของตัวดัชนีในส่วนของตัว
อืม
เซ็ต ห้าสิบ Index Future เอาไว้ได้เหมือนกันครับ
อ๋อค่ะ เอ่อถ้าเกิดว่าตัวของดัชนีเนี่ยมีโอกาสที่จะถ้าเกิดว่าดูจากการเทรดในระหว่างวันเนี่ยคือถ้า rebound ขึ้นไปขายก่อนนะคะแล้วก็น่าจะมีโอกาสอ่อนตัวลงมาแล้ว single stock อะคะถ้าเกิดว่าจะเลือกให้นักลงทุนในช่วงนี้พอที่จะมีตัวไหนลงทุนได้บ้างในในภาวะแบบนี้บ้างคะ
ครับในส่วนของตัว Single Stock Future นะครับอาจจะต้องเลือกในส่วนของตัวหุ้นที่มีผลประกอบการที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบจากในส่วนของการระบาดของตัวไวรัสโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยทาง
อืม
YLG ก็ให้ตัว ที วี โอ นะครับซึ่งเป็นน้ำมันพืชองุ่นนะครับ
ซี อี โอ อืม
น้ำมันพืชตาองุ่นนะครับตอนนี้ก็ได้รับในส่วนของตัวแรงหนุนนะครับจาก ทิศทางของตัวราคาน้ำมัน ถั่วเหลืองที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมทั้งในส่วนของตัวรายได้ของตัว ที วี โอ ใน ในช่วงที่ผ่านมาที่มีการเปิดเผยหรือมีการประกาศออกมาโดยเฉพาะใน quarter สี่นะครับมีสัญญาณการรับรู้รายได้ในอนาคตที่ค่อนข้างสดใสทีเดียวครับหลังจากตัวประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยชะลอการส่งออกกากถั่วเหลืองลงนะครับแล้วก็อาร์เจนตินาเนี่ยประสบปัญหาเกี่ยวกับตัวค่าเงินเปโซที่มีการอ่อนค่าลงนะครับ
อืม ค่ะ
ปัญหาในอาร์เจนตินาครับทำให้ในส่วนของเอ่อปริมาณกากถั่วเหลืองหรือว่าในส่วนของตัวถั่วเหลืองในตลาดโลกเนี่ยมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหรือหดหายไปนะครับก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาหนุนในส่วนของตัวราคาน้ำมัน
อืม อืม
ถั่วเหลืองรวมทั้งในส่วนของทิศทางราคาน้ำมันปาล์มนะครับที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นก็เลยไปดันให้ทิศทางราคาน้ำมันถั่วเหลืองมีสัญญาณ ขยับแล้วก็การปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามทิศทางของสินค้าทดแทนด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
สัญญาณดังกล่าวเราก็ยังมองว่าน่าจะทำให้ตัว ที วี โอ มีแนวโน้มหรือมีโมเมนตัมที่ยังคงสดใสได้อยู่นะครับจะเห็นได้จากช่วงที่ผ่านมาตัว
อืม ค่ะ
ที วี โอ เริ่มมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การฟื้นตัวขึ้น
อืม
breakout ในส่วนของกรอบหรือทิศทางที่เป็นทิศทางขาลงได้นะครับดังนั้นเนี่ยหากตัว ที วี โอ มีการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมานะครับ YLG ให้จุดที่จะเปิดสถานะ long position ที่ระดับ
ค่ะ
สามสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับก็จะเป็นฐานหรือเคยเป็นยอดของตัวดัชนีในช่วงก่อนหน้านะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าดัชนีไม่หลุด ระดับ สามสิบสองจุดสองห้า ยังมองว่าการขยับและการปรับตัวขึ้นของตัว ที วี โอ เนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบยอดในรอบก่อนหน้าในระดับ สามสิบ ห้าจุดสองห้า ถึงระดับ
อืม
สามสิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าทิศทางหรือสัญญาณของตัวถั่วเหลืองแล้วก็ตัว น้ำมันถั่วเหลืองยังมีสัญญาณที่ค่อนข้างสดใสต่อนะครับ
ค่ะ
ก็มีลุ้นที่ตัว ที วี โอ มีโอกาสจะขยับปรับตัวขึ้นต่อไปทดสอบในส่วนของแนวต้านถัดไประดับ สามสิบเจ็ด บาทนะครับ
อืม
ทางนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนในส่วนของตัว ที วี โอ ในลักษณะของการเปิด long position
ค่ะ
เมื่อตัวดัชนีอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดแนวรับ หรือว่าถ้านักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ
อืม
อาจจะจับตาการขยับขึ้น
ค่ะ
ของตัวราคาของตัว ที วี โอ นะครับ ว่าจะผ่านในส่วนของแนวต้านระดับ
อืม
สามสิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ไหม ถ้าสามารถผ่านได้เนี่ยก็สามารถเ,
ค่ะ
เปิดสถานะซื้อตามเพื่อทำกำไร แต่ต้องบอกว่าก็อาจจะมีความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง เพราะว่ากรอบหรือแกปที่เป็นแนวรับเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับระดับ
อืม
สามสิบสามบาทยี่สิบห้า สตางค์ ซึ่งเป็นฐานของตัวราคาตัว ที วี โอ ครับ
ค่ะ เอ่อตอนนี้นักลงทุนฝากถามมานะคะขอกรอบทองคำด้วยนะคะตอนนี้ราคาทองคำเอ่อแนะนำยังไงคะ
ครับ
คุณวรุษคะ
สำหรับทิศทางแนวโน้มของตัวราคาทองคำนะครับ ต้องบอกว่าแนวโน้มหรือโมเมนตัมในระยะกลาง
ค่ะ
ทองคำยังมีรูปแบบหรือโมเมนตัมในลักษณะของการ แกว่งตัวในทิศทาง sideway down นะครับ แต่เนื่องจากระยะสั้นครับ ทองคำยังคงมีสัญญาณของการค่อยๆขยับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นในระยะสั้นนะครับ แต่แกปหรือกรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยไม่ได้กว้างมากนักแล้วก็ตลาดทองคำในต่างประเทศจะหยุดทำการในคริสต์มาสอีฟปิดตลาดเร็วขึ้นนะครับ
อืม อืม
รวมทั้งจะ มีปริมาณการซื้อขายที่เบาบางมากๆในช่วงคริสต์มาสจนถึงเทศกาลปีใหม่เลย ดังนั้นในช่วงนี้
ค่ะ
YLG จึงแนะนำว่าใครที่มีทองคำ อยู่นะครับ หรือถือทองอยู่ให้แบ่งขายตามแนวต้านก็มีแนวต้านนะครับที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวต้านสำคัญนะครับ
อืม
เป็นการเชื่อมระดับสูงสุดของเดือนสิงหากับเดือนพฤศจิกายนเข้าหากัน ถ้าราคาทองคำยังไม่สามารถ
อืม
break out หรือขึ้นไปยืนเหนือโซน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ แนวโน้มทองคำอาจจะมีสัญญาณของการพักฐานหรือการอ่อนตัวลง มาสะสมกำลังใกล้ๆแนวรับระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันแปดร้อย สามสิบเก้า ครับ ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะของการขายเล่นสั้น แล้วก็รอเข้าซื้อคืนเมื่อราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงครับ
อืม อืม
ซึ่งคิดเป็นเงินบาทไทยนะครับ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ก็ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะ
ส่วนต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ ส่วนแนวรับในโซน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็รับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า จะอยู่ สองหมื่นหกพันสามร้อย
ค่ะ
บาทต่อบาททองคำครับ
อืมค่ะก็ในช่วงที่อ่าเป็นช่วงวันหยุดยาวของต่างชาติเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถูกไหมคะตัวของทองคำถ้าเกิดว่าพอจะมีกำไรเข้าสู่จุดทดสอบแนวต้านขายออกก่อนนะคะแบ่งขายถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Futures ก็คือแนะสถานะ short เลยนะคะ
ยังสามารถเปิดสถานะ short เล่นสั้นได้ครับคุณอิง แล้วก็เอ่ออาจจะต้องตามประเด็นกรณี
ค่ะ
Brexit ของอังกฤษกับสหภาพยุโรปนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าอังกฤษมีข้อตกลงสามารถ Brexit กับ
อืม
เอ่อถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปได้แบบมีเงื่อนไขหรือผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ
อืม
เรามองว่าทองคำก็มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นทดสอบ
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เหรียญครับ แต่ว่าถ้าประเด็นดังกล่าวไม่ได้มีความชัดเจนหรือการเจรจายังยืดเยื้อต่อไป
อืม
การขยับหรือการดิดตัวขึ้นของทองคำอาจจะไม่ผ่านแนวต้านแรกในโซน
อืม
หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะได้วันนี้ครบถ้วนนะคะการปรับพอร์ตในอนุพันธ์นะคะต้องขอขอบคุณคุณวรุตด้วยนะคะที่มาแนะนำการลงทุนในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณวรุตรุ่งขำนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures นะคะให้กรอบแนวรับแนวต้านสำหรับการลงทุนเอาไว้นะคะ